สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับฉัตร Chatautosalon นะครับ ซื้อขายจำหน่ายบิ๊กไบค์มือสองนะครับบนถนนงามวงวาน สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับฉัตร Chatautosalon นะครับซื้อขายจำหน่ายบิ๊กไบค์มือสองนะครับบนถนนงามวงวานนะครับ วันนี้เรามาพบกับเจ้า Versys 650 นะครับคันนี้ปี 17 ปลายปีนะครับเดือนธันวาน่าจะเป็นโฉมปี 18 แล้ว เอามาดูกันนะครับ ก็ของแต่งพอมีบ้างนะครับ จะมีการ์ดแฮนด์ แครชบาร์นะครับ โช้คได้มาเป็นสีทองนะครับ สภาพโดยรวมกริบๆนะครับ ไหลต่อไปด้านหลังนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับคันนี้ถือว่าเดิมๆนะครับของแต่งไม่ค่อยมีอะไรมากมายนะครับ กล่องหลังนะครับ มาชมต่อมาด้านซ้ายนะครับ ยาง ยังดอกหนาๆอยู่นะครับเต็มๆโซ่สเตอร์ยังใช้ได้อีกนานนะครับ ตามมาด้วยด้านหน้าเมื่อกี้ผมลืมด้านหน้าด้านหน้ามีสปอตไลท์คู่2คู่นะครับสปอตไลท์2คู่ นะครับ ครับดูเรือนไมล์กันต่อไมล์คันนี้วิ่งอยู่ที่เท่าไหร่ สภาพแบบนี้ดูไมล์นะครับ 35,000 เจ้าของรักษาดีมากนะครับคันนี้ ครับ มาฟังเสียงกัน สตาร์ททีเดียวติดนะครับ เครื่องแน่นๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Chatautosalon ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่กับคลิปต่อไปคันต่อไป สวัสดีครับ